แม่ง <laughs> ขู่อย่างแมว <laughs> ไอตัวเมื่อกี้ ไปล่อมันมานะ ปกติแล้วมันจะไม่โผล่มา คือจะต้องไปกินไอผลไม้ลูกตานี่นะ กินได้ กินแล้วมันจะ ไอตัวนั้นแหละ มันจะโผล่มา มันจะตามกลิ่นผลไม้ที่เรากินเข้าไป เออ Containment Unit 91 เป็นห้องขังของไอตัวหน้าผีเมื่อกี้ อ๋อ ฆ่ามันดีกว่า ฆ่ามาแล้วเรียบร้อย เนี่ย อยู่นี่ จะมาวางไว้ใกล้ๆ กับตู้ปลาแล้วกัน เออ โอเค ต้อง โอเค เดี๋ยวนะ ต้องใส่อาหารให้มันดูดิ ต้องใส่อาหารล่อ เอาอาหารไปล่อก่อน ใส่แค่สองก้อนก็เต็มแล้ว แล้วก็จะต้องกินไอ้ลูกนี้ด้วยนะ รอให้มันมา เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวไปล่อมันมาก่อนนะ ออกมาเร็วๆๆ เมียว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  เร็ว เมียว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  <laughs> โอ๊ย รอจนไฟดับแล้วเนี่ย เหมียวเหมียวไปไหน
Oh, that really hits the spot.
มาละ มาละ โอเค เหมียวเหมียวมาละ คือว่ามัน โห ว่าฟอยกับแมว เฟเฟเฟ เรียบร้อย เออ แบบอ๋อน่าจะเป็นแบบว่าให้เห็นกับไม่เห็นนะ